สวัสดีครับ FC นตีมีดเดินป่าครับ วันนี้ครับนตีมีมีดเดินป่านะครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก OH236 ครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมครับ อยู่ในกลุ่มเดียวและเกรดเดียวกับเหล็ก Chipper Steel นะครับผม มาดูรายละเอียดกันครับ เล่มที่ 1 กับเล่มที่ 2 ราคาเท่ากันนะครับ ราคา 2,300 บาทครับผม พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ส่วนเล่มที่ 3 ครับ ราคา 2,500 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มาดูรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะมา test ให้ดูนะครับว่าคมหวานแค่ไหนนะครับแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ ลากเบาๆช้าๆนะครับ เอาตั้งแต่โคนมาจนถึงปลายเลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ หวานมาก ความยาวของเล่มที่ 1 ครับ โอ้โห สวยมากครับ ความยาวอยู่ที่ 10.7 นิ้วครับ 10.7 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.05 ครับ นี่ครับ2 นิ้วนะครับ 2 นิ้ว สันมีดครับ สันมีดอยู่ที่ 4.5 มิลครับ 4.5 มิลครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ สไตล์ทิ้งผิวไฟครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาครับ ปาดผิวสวยงามมากนะครับ นี่เป็นงานตีร้อน ชุบคมแข็งด้วยน้ำมัน ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้พยูง สวยงามมากๆ ปลอกคอสแตนเลสใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่ครับ2,300 บาทได้ซองใส่มีดลายเคปล่าด้วยครับ นี่ครับ แล้วก็จะมี ที่ใส่ไฟแช็กครับ ที่ใส่ไฟแช็กแถมให้นะครับ เอาไฟแช็กเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อไปครับเล่มที่2ใบมีดยาว 10.8 ครับ 10.8 นิ้วยาวกว่าเล่มแรกไปนิดนึง ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วก็จะกว้างกว่าเล่มแรกไปนิดนึงนะครับ สันมีดครับ ถ้าวัดจากโคนมีดเลยนะครับสันมีดหนา 5 มิลครับสันมีดหนา 5 มิล ทุกเล่มเป็นงานตีแบบไล่ปลายเห็นไหมครับไล่ปลายหรือไล่หางหนูมันจะใหญ่แล้วก็เล็กลงเล็กลงนะครับ ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวา ด้ามจับไม้พยูง เป็นทรงกลวยครับ ปลอกคอสแตนเลสใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่ ซองใส่มีดก็เหมือนกันนะครับ เป็นซองลายเคปล่า แล้วก็มี ที่ใส่ไฟแช็กให้นะครับ สะดวกสบายเลยครับไฟแช็กผมว่ามันใช้งานง่ายกว่าแท่งแมกนีเซียมนะครับ จริงๆเหมือนกันครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับสองเล่มเนี่ยราคา 2,300 บาทครับ ต่อมาครับ เล่มที่3ความยาวใบมีดอยู่ที่9นิ้วครึ่งครับ9นิ้วครึ่ง 9.5 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 2.2 นิ้วครับ 2.2 นิ้ว สันครับ สันมีดหนาที่4มิลครับสันหนา4มิล เป็นงานตีร้อนเหมือนกันครับปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาตัวนี้จะแพงขึ้นมาเพราะว่าด้ามครับด้ามจับเห็นไหมครับ ด้ามจับเป็นทรงหยดน้ำแล้วก็แต่งเว้าแต่งบานแต่งนูนอย่างนี้ครับ นี่สวยมากด้ามจับแล้วก็เป็นไม้ชิงชันดูลายครับ ถ้าทาน้ำมันปุ๊บเนี่ยลายมันจะชัดขึ้นมาเลยนะครับ ทาน้ำมันเคลือบไม้เห็นไหมครับดูลาย ลายสวยงามมากๆไม้ชิงชัน ปลอกคอเป็นปลอกคอสแตนเลสใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่เหมือนกัน แน่นปึ๊กเลยครับ 9.5 นิ้วนี่ไม่ได้เล็กเลยนะครับ เนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงเลยครับนะ ส่วนซองเป็นซอง ไข่เด็กเคปล่าครับนี่เคปล่าสวยมาก ใส่ซองแล้วสวยปั๊บเลยครับ ก็ด้านนี้ก็จะมีที่ใส่ไฟแช็กให้ ก็เพื่อนๆสนใจเล่มไหนแอดไลน์ใต้คลิปทักมาหาณตีได้นะครับเล่มที่1กับเล่มที่2ราคา 2,300 บาทเล่มที่3ราคา 2,500 บาทครับสวัสดีครับ